มื้อนี้เลื่อนไปทางใดก็เห็นแต่อันผู้เพิ่นดวงดีถูกรางวัลใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เลขออกมื้ออันก่อนนั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ออกเลขปลานะพี่น้องเอ้ย เลื่อนเฟซบุ๊กไปทางใดก็ โอ้โต เห็นแต่เพิ่นนั่นไปรับเงินพี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งออกรถทั้งไปรับเงิน <laughs> ป๊าโต โชคใหญ่หลวงใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย ถืกเลขรางวัล 10 กว่าตื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ป๊า ตื้อหนึ่งก็ยังบ่แฮงเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ 10 กว่าตื้อ ป๊าโต เบิ่งแหน่พี่น้องเนาะ โอ้ย เป็นบทบันทึกเนาะ บทบันทึกที่เฮาเขียนไว้มื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย ทางบ่าวแสนได้ไปถ่ายมาแล้วเนาะ ตัวนี้เป็นตัวถ่ายเนาะ ตัวถ่ายเอกสารไว้ ตัวพิมพ์ออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็เป็นตัวที่เฮาเขียนแท้น่ะแม่นอยู่ในสมุดของบ่าวแสนพี่น้องเอ้ย เอาใบนี้มาให้ได้บ่ตู้ เพิ่นตั้งใจเอาใบนี้มาให้ได้มื้อนี้นะ เพราะว่าคันว่าบ่เอามาให้กะยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ กะต้องได้เอามา เพราะว่าเฮามาเว้าตั้งแต่มื้อนั้นพุ้นแหละ มื้ออันที่เฮาสิ เฮาเขียนแล้วพุ้นแหละเนาะ ก็ยังคือปกติคือเก่า
โดย
นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งว่า โอ้โต พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้เลื่อนไปทางใดก็เห็นแต่อันผู้เพิ่นดวงดีถูกรางวัลใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เลขออกมื้ออันก่อนนั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ออกเลขปลานะพี่น้องเอ้ย เลื่อนเฟซบุ๊กไปทางใดก็ โอ้โต เห็นแต่เพิ่นนั่นไปรับเงินพี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งออกรถทั้งไปรับเงิน <laughs> ป๊าโต โชคใหญ่หลวงใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย ถืกเลขรางวัล 10 กว่าตื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ป๊า ตื้อหนึ่งก็ยังบ่แฮงเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ 10 กว่าตื้อ ป๊าโต เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ สะออนเพิ่นเนาะ โอ้ย ดวงเฮงแฮงอีหลีอันนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ เลื่อนไปทางใดกะ เพิ่นกำลังไปขึ้นเงิน นี่พี่น้องเนาะ ชมหน้าเศรษฐี เศรษฐีหน้าใหม่ <laughs> เนาะ โอ้ย ผู้ลึกกี่ดีพี่น้องเอ้ย ที่ออกมาเว้านี่ก็บ่ได้หยังเด้อพี่น้องเอ้ย สะออนเพิ่นเนาะ ดวงดีดวงเฮงอีดี ป๊า ถูกเลขรางวัล 10 กว่าตื้อเนาะ เอา จั่งใดก็ขอแสดงความดีใจนำเพิ่นเด้อเนาะ ที่เป็นเศรษฐีพี่น้องเอ้ยเนาะ คันสิเว้าแล้วก็ได้ <laughs> เศรษฐีใหม่ในเมืองลาวว่าซั่นซะเนาะ <laughs> เอา กราบทักทายสบายดีเด้อเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกับช่องบ่าวแสนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา พบพ้อกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวแสนเดินทางขึ้นมาทางบ้านพ่อเฒ่าโจยหรือว่าพ่อตู้โจยเนาะ เดินทางมามื้อนี้กะกำลังฮอดพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังฮอดช่วงมื้อหนึ่งนี่แหละ เฮาเริ่มเดินทางขึ้นมาตั้งแต่ตอนเที่ยงเนาะ ขึ้นมากะถือว่าชั่วโมงปลายๆเพื่อฮอดเนาะ เบิ่งว่า ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 โมงพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีว่าทางบ่าวแสนขึ้นมามื้อนี้กะ นี่พอดีว่าถ่ายเอกสารไว้แล้วเนาะ ถ่ายเอกสารไว้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็น เบิ่งก่อน นี่พี่น้องเอ้ย เนาะ เฮาได้ถ่ายไว้แล้ว เป็นบทบันทึกเนาะ บทบันทึกที่เฮาเขียนไว้มื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย ทางบ่าวแสนได้ไปถ่ายมาแล้วเนาะ ตัวนี้เป็นตัวถ่ายเนาะ ตัวถ่ายเอกสารไว้ ตัวพิมพ์ออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็เป็นตัวที่เฮาเขียนแท้น่ะแม่นอยู่ในสมุดของบ่าวแสนพี่น้องเอ้ย แล้วเฮาจะให้เพิ่นเก็บตัวนี้ไว้ ทางของตู้โจยใบหนึ่งเนาะ ทางบ่าวแสนใบหนึ่ง เอ้ย ทางของนายบ้านใบหนึ่ง <laughs> ของบ่าวแสนใบหนึ่งเนาะ กะสิถ่ายไว้คือกันอยู่พี่น้องเนาะ ถ่ายไว้เป็นลายๆ ใบไว้ว่าซั่นซะเนาะ ก็ถือว่าเฮาเฮ็ดบทบันทึกไว้เรื่องเฮือนเรื่องซานของลุงโจยแหละ มื้อนี้ก็มีโอกาสขึ้นมาก็เลยตั้งใจว่าซั่นซะเนาะ ตั้งใจเอาใบอันนี้แหละมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ โธ่ เอา มื้อนี้ก็เป็นมื้อเลขออกอีกได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไผเด้สิดวงดีดวงเฮงอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเรื่องเลขแล้วกะคือทางเฮาก็ซื้ออยู่เนาะ แต่ว่าซื้อกะแบบว่าเทื่อละเล็กละน้อยนะ เทื่อ เทื่อ 10 เทื่อ 20 ว่าซั่นซะบ่ได้ซื้อหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ แบบว่าเราก็บ่ค่อยได้แบบว่าซื้อเต็มที่ปานใดเนาะอันที่เราเว้ากี้นี่ก็เว้าแบบว่า เราเลื่อนไปทางโซเชียลเนาะก็เห็นเบิด ใน ทุกขั้นตอนที่ว่าเพิ่น กำลังเป็นกระแสว่าซั่นซะเนาะกำลังเป็นกระแสในณตอนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็เห็นเพิ่นขึ้น รางวัล ใหญ่ว่าซั่นนะรางวัลที่หนึ่งเนาะก็ดีใจนำเพิ่น บ่แม่นหยังดอกที่ออกมาเว้าก็ แสดงความดีใจนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่า คนแรก คนแรกในบ่จักเนาะพี่น้องเอ้ย คนแรกในประเทศลาวเลยบ่จักที่ว่า ถูกเลข 10 กว่าตื้อนี่นะพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าจั่งใดเนาะถือว่าเราบ่รู้บ่หรือว่าจั่งใดเพราะว่าบ่แม่นหยังดอกที่ว่าเลาถูกเลขนี่เลาถูกแบบว่า ถูกหลายแอปซี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นถูกหลายแอปเด้ เพิ่นมีหลายแอป เพราะว่าแอปอัน หวยพัฒนาลาวน่ะเนาะมันแบบว่ามีหลายแอปมีหลายบริษัทว่าซั่นซะเนาะ มีอยู่7แอป มี7บริษัทก็ถูกเบิด7บริษัทอะนะถือว่าเพิ่นนี่ได้เลขดีเลขเด็ดอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โต้เนาะ มื้อแลงนี่สิได้สิออกหยังเด้มื้อแลงนี่เนาะพี่น้องเอ้ย เนาะ เอาจั่งใดก็แล้วแต่ขอแสดงความยินดีนำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ พี่น้องเอ้ยนี่ เดินไปทางใดก็แม่นเบิดพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาจั่งใดก็เดี๋ยวเรา เข้าไปหาทาง ประตูโจยก่อนเนาะ ถามไถ่เพิ่นก่อนว่าเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยทางน้องสายปอกสายฝนก็โทรมาอยู่บ่หรือว่าจั่งใดเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาพี่ฝนตกเนาะโอ้ย คักแน่ดี โอ้สีเรือนสีซานมันก็ยังอ่องตองอยู่พี่น้องเอ้ย เนาะอันนี้ก็จะเป็นบริเวณ เรือนซานของทาง จุดโจยเนาะ โอ้ต้นมะพร้าวมะพร้าวพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งก่อนคราวหนึ่งเนาะ ต้นมะพร้าวแล้วก็คูนหญ้าคูนตองขึ้นได้พี่น้องเอ้ย เนาะที่ว่าทางบ่แสนปลูกไว้เพิ่นตั้งแต่ กับน้องสายฝนตอนนั้นเนาะยังมีคลิปอยู่เนาะท่านใดอยากเบิ่งคลิปย้อนหลังก็ได้ พี่น้องเอ้ยเนาะผู้ ขออภัยเพิ่นก็ได้ยอดได้ย่อได้ผู้โหสิงของสิงไข่เพิ่นก็ ติดเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังใหม่ยังงามคือเก่าคือน้องโจย โอ้เราเสียหญ้าได้นี่พี่น้องเอ้ย เสียหญ้าแล้วก็กบบักมี่อันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ให้มันได้กินเด้อประตูโจย โอ้ กบบักนาวอันนี้ หยังบาดนี่
สบายดี
โดย
สบายดี
ข่อยได้ยินแต่โลเลโลลาอยู่
กำลังสอนต่อยตาพิน
เออคือ
คือได้พังบ่
ข่อย คือ ตีลังกาต้อยบ่เนี่ย ง่ายปานนั้นบ่ได้ยินล่ะ
เอาจะอ่านตามรูปหน่อยคือได้บ่แสนแน่ดีๆจะบ้างนี่ท่อนนี้เราก่อนเนาะ
ฮะ
ลาเนาะ
โอ้ยเนาะ
นี่ลาเนาะโอ้ย
ที่คนดินพินเป็นได้เนาะ บ่ให้ว่าคำสโลว์ให้เบิ่งนี่โหคักเป็นหยังได้ดิ
เป็นอยู่
เออเป็นอยู่บ่
ยินเด้อ
บ่คำเป็น
บ่ไหน
บ่คำเป็น
ไม่ได้
โต นั่งอยู่แจงอะไรประตู
นี่เตียงอยู่ไหนได้นี่
เออ โอ้ นั่น เปเปพุ่น
ไปดิจุเป
เออไปดิเปพุ่น เอากล้องมาตั้งไว้เปกัน เจ้า ปะ
ตัดผม
ฮะ
ตัดผม
ตัดผมบ่โอ้ได้รอไปยังเนาะบัดนี้เรากูเก้าได้บัดนี้เนาะ เอาใบนี้มาให้ได้บ่ตู้
โดย
ตั้งใจเอาใบนี้มาให้ได้มื้อนี้น่ะ เออเพราะว่า กันบาบ่เอามาให้กะยังบ่แล้วพี่น้องเนาะกะต้องได้เอามา เพราะว่าเฮามาเว้าตั้งแต่มื้อนั้นพุ่นแหละมื้ออันที่ เฮาสิ เฮาเขียนแล้วพุ่นแหละเนาะ
โดย
ก็ยังคือปกติคือเก่า
โดย
นี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งว่า อ่ะ โอเค ยังครบคือเก่าแล้วว่าเนาะ
โดย ลูกเอาละ
ลูกกับใบนั่นแล้ว
ใบนึง
ใบนั่นแล้วใบตัวที่ว่า ใบตัวที่มันเขียนแล้ว
ใบเท่เลย
ใบเท่เลย <laughs> อันนี้ก็ทำเท่กันแล้วนี่ก็อะไร
สปปลาว สันติภาพเอกราช
อ่านก็เป็นบ่บัดนี่ อ่านออกอยู่บ่หนังสือ
บทบันทึก เรื่องเงิน
ได้อ่าน ได้อ่าน <laughs> เอาไว้เอาไปให้พ่อบ้านเอาให้พ่อบ้านใบหนึงเด้อ
โดยโดย
เอาไปให้พ่อบ้านใบหนึงแล้วก็ประตูใบหนึงเด้อ
โดย
สองใบเก็บไว้
โดย
พี่น้องเอ้ยเก็บไว้แล้ว เป็นจังได๋น้องสะพลโทรมาเด่นน้ำอยู่บ่
บ่เพิ่นบ่ได้โทรมา
ไม่ได้โทรมาบ่บ่ได้อยากมาแล้วบ่บัดนี้
ว่านี่ก็พอโทรไปว่าแล้วสมมุติตั้งใจลูกเอ้ยว่าว่า เปลี่ยนจิตใจใหม่แล้วลูกเอ้ยว่าอย่างจะได้เพิ่นก็บ่แย่งคู่หมู่คู่เป็นอยู่แต่ว่าคือเก่าบ่ได้แต่ว่าโดยว่า เพิ่นตั้งจิตตั้งใจใหม่แล้วว่า
เพิ่นก็เห็นว่าแชตมาหาบ่แสนอยู่มื้อนั้นก็เพิ่นว่า ว่าอยากมาว่าซั่นนะเจ็บแขวเพิ่นว่า
อืม
บัดนี้ทางบ่แสนก็ได้แนะนำว่าเอ้า กำลังไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือสิมาไวแท้อะนะ
อืม
เจ็บแขวก็ซื้อยาอยู่แถวอยู่พุ่นแล้วกินว่าซั่นนะ
อืม
เพิ่นก็เลยว่าก็เลยว่า เพิ่นก็เลยอยู่ต่อว่าซั่นซะเนาะตอนแรกว่าสิมาแล้ว
อยู่ต่อ อืม คือให้พอโอนเงินให้พอเงินใช้พอว่าเงินก็บ่มี
เออ
ไปใช้ไฟฟ้า
ผู้ไปหาเงินผู้ไปหา
ไปใช้ ไฟฟ้าก็แสน
แบบนี้ก็มีว่าซั่นเนาะผู้ไปหาเงินให้ผู้ทางนี้โอนเงินให้เนาะ
โดย
ก็บ่มีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใช้ไฟฟ้าก็หมดแสนหนึ่งเงินพอใช้ สี่งวด
อ่า
บ่ได้ใช้เขาคือว่ามันใช้ได้สุดนั้น
บ
ของ
่
ของเว้ากันนะก็พอกับลูกให้ว่าสิกันรับว่าสิกันแล้วว่าเดือนนี้หั่นมึงใช้ได้สักพ้นว่าเดือนหน้าพออีกว่าเปลี่ยนกันนะว่านะก็บ่สิกันล็อกเว้ากันว่าแล้วพอเอาเงิน50,000มันบ่ได้ใช้ชุดนั้น
คือ อ่า บ่ค่าไฟนี่เรา บ่ควรสิ บ่มันเป็นนำ
เอาหึง
บ่แม่นเด้ประตู
หึงบ่ได้เสีย
บ่แม่นไดคือความหมายเพิ่นเก็บปกตินี่เพิ่นจะเก็บเดือนต่อเดือน
จะเดือนบัดนี้ เพิ่นสี่งวดบ่ได้ให้เพิ่น
เพิ่นมาเก็บอยู่บ่ที่ผ่านมาเพิ่นมาเก็บอยู่บ่
แต่มันบ่พบเวลาพอไปนั่นเลยไป
บ่ย้านน่ะ
มาเก็บ
เพิ่นกำลังเริ่มเก็บหนี
บ่
บางเทื่อก็แบบว่ากงเตอเฮาใหม่แล้วเพิ่นกำลังเริ่มเก็บเสียนะ
เก็บอะไร
บ่
งวดหนึ่งเป็นห้างวดหกงวดนี้ละ หกงวดแล้วเพิ่นเก็บละ
อืม แม่นบ่
หกงวดเลยละ
เฮาเข้าไฟฟ้าเดือนหยังวะ
จักเดือนหยัง หกงวดเลยละ
เออฮอด6เดือนแล้วบ่คือไวแท้
6 เดือนนี่ละ
เออ มันก็บ่แพงดอกเฮา
ก็ 20,000ก็บ่ได้แพง
เออ คันเฮาเสียเดือนต่อเดือนมันก็บ่แพงถ้าเฮาไปสะสมไว้โอ้มันก็แพงๆอะเนาะ
เดือน คือพอใส่ให้เพื่อนนะ
เออ
แล้วใบยังสันเอานำเพื่อนน่ะเพิ่นว่าว่าเก็บตัวนี้จังให้เลยให้หมดเลยแต่ว่าประกักไว้บ่ได้เงินค่อยให้แหละ
อื
นั่นนะพอว่า
ม
ว่าให้แล้วว่า
อืมๆๆ อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็บัดนี้เพิ่นมาเก็บเฮาก็เสียไปแต่ละเดือนน่ะนะ
โดย
อ่า
พอว่าสิเสียหญ้านี่ให้แดดๆจังสิเสีย มันบ่แดดเห็นแล้วฝนตกตลอดแล้วก็มูนขึ้นมะพร้าว
อืม บัดซี้น่ะจ้างให้เขาเจ้ามาตัดให้
มูน
จ้างก็คือว่าได้เนาะบ่มีเงินจ้างเนาะ
ผมมีเงินจ้าง
<laughs> เอางัวน่ะมาผูกใส่
งัวควายแล้วก็ผูกใส่
เออ
แล้วพอสิเสียแล้วนี่สิเสียน้อยเท่าน้อย
บ่ มันก็ เออแล้วมันก็ขึ้นได้หญ้าเนาะยามนี้มันแน่นอนอยู่แล้ว นอกจากว่าเฮาตัดเอา
ถ้าพุ่นพอทางมาแล้วพุ่น
เพราะว่ามัน
มูลขึ้นมาแล้ว
คันว่าเฮามีเครื่องตัดหญ้าหรือว่าเฮาหาคน คันว่าเฮามันก็ต้องเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดว่าซั่นซะมันเหมาะสำหรับเครื่องตัดหญ้าซำนี้นะได้ แต่ไปเลยนี่ว่ามันก็หกอยู่แล้วมันปกติอยู่แล้ว
เออ
มันก็หกเป็นปกติอยู่แล้วพี่น้องเนาะ
เชียร์แล้ว พี่หญ้าเอา ค่อยๆเชียร์เอา
โอ้เสียนี่บ่แล้วดอกเสียนี่
เออบ่แล้วแล้วก็เทื่อละน้อยเทื่อละน้อยนั่นแหละ
คือเป็นเสียซะ
มันอยู่ทางแดด มันจะพ่นตลอด
เออ
เขาว่าเชียร์แล้วเขาว่า
บ่เสียก็
เขาว่าอยู่ว่าเชียร์เขาว่าจะนำขึ้นใหม่เขาว่าจะนำ
ขอเรื่องเสียนะบ่เสียก็ได้แต่ว่า เฮาป้ายไปให้มันต่ำลงเสียนะ
ไอ้พุ่นพอทาง
อย่ามันหรอกนี่คือนี่คือแบบสิเฮาก็พันให้มันแป้นนี่
พุ่นก็พอทางหมดแล้ว ทางหมดแล้ว
มันสะอาดเฮาเองนี่แล้วไม่มาใช้ตุกเข้านี่
ไม่พอเอาอยู่
ใช้ได้จักหน่วยเด้
แล้วเขาเอาไปเลยหมดสองหน่วยเพิ่นยังทาง
ใช้คือเห็นตุกเข้ากินนี่ เอาอยู่อ่ะ
เขาน้อย ของใหม่มันบ่ถึงเลย
ได้แต่ซำนี้เนาะ
โดยทำนี้ได้
เออ เราใช้ตะกี้ว่าฉันเคยไพ่ใด
เออ
เคยไพ่ใด
ลองดู
เออเออ
เบิ่ง
หักนั้นแหละเออ
สิจื้ออยู่บ่เนาะ
เต็งสอง หักจังซี่หักจังซี่จังซี่แหละขึ้นสอง เออ
เกี่ยวไว้สิสองเส้นเนาะ
แล้วตัวนั้นก็สองไปตามเส้นตัวนี้ เออ
เนาะเดิมลงเนาะ
เออ
แล้วก็
เออย่อสองอีก
ย่อสอง
เออ
ที่ว่า
เออหันไปตามเส้นบ่หันไปตามเส้นตัวนี้เลยเส้นตัวนี้
เนาะที่ว่า
เออบ่นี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 ่เออ
อ๋อ
เอาลงใช้นี่ เออแล้วเก็บ
อ๋อ
เออ
แล้วก็
ตัวนี้เอาไว้บัดนี้เก็บเอาตัวมันมาพี่ตัวลุ่มมาเส้นหนึ่ง มาขัดใส่กัน
อ๋อเกี่ยวกับตัวนู้น
เออ
อ๋อสิว่า
เออเออเอาตัวหนึ่งเออ
ที่เนาะ
เออขัดเออเต็งสองเออ
แล้วก็เงี้ยใช้ตัวนี้บ่
เออให้ทางนี้ทางสาม
อ๋อ
ถึงเลยฮะ
เออ
อืม
ตะกี้
เออถึงแล้วฮะเออ
ว่าตะกี้น่ะเคยได้
อืม
ว่าเคยแล้วจนเป็นพุ่นแล้ว
เออ
ได้ใช่เนาะ
เออ
จนได้ใช้พุ่นแล้ว
แต่เดี๋ยวนี้เลย
เอาสองอีกตัวคือเก่าหั่นแหละ
สั่นใช่ไหมพ่อตู้
เออสั่นก็ตามมันเต็งไว้
สั่นแฮงอีดีนี่ ยากเด้เนาะ
อืม
จกมาว่ะจกนี่คัดไว้เนาะ
เออ
โอ้ตะกี้จนบ่ได้อยู่ได้นอนผู้ใดตะกี้
เออ เอาเลยฮะ ไปเลยฮะ
มันสิบ่งามนะนี่
<laughs>
บ่มันต้องยาวๆส่ำนี้มันไผพอดีง่าย
เออ
เป็นไงตอนออกมา
ไผบิด
ใส่แบบงบประหยัด
นี่คัน
บ่คำว่าบิดบ่งามก็บ่ได้งามเด้นี่ก็ได้ บิด
คันอะไรงามอันนี้หันบิดอันเขาว่าคอไก่ฮะบิดให้มันม่นเด้
อื ม
นี่แบบนี้สมมุติว่าอยากได้งามนี่เฮาบิดช่องเทือแบบนี้นี่
อ๋อมีหลายๆเทื่อ
เออนี่นะให้มันก้มเลยฮะเดี๋ยว
อืม
ต้องใส่ซองนี่ไปตามเส้นตัวนี้
บ่บัดเฮาเป็นนั่นน่ะสั้นก็สั้นผู้ดีเลยก็ได้
เออฮะเลยฮะ ฮะตัวนี้ก็ฮะเลยจังซี่ฮะ ฮะ ฮะ
อ่า
ฮะ ฮะ
ได้ยินข่าวอยู่ว่าลูกถูกรางวัลที่หนึ่ง10 กว่าตื้อน่ะ
ไผ
ลูกนี่แหละถูก
ไม่ใช่ บ่
ฮะ
โอ้มาให้กว่าเจ้า
จักอยู่ว่าเงินตื้อน่ะ
บ่จัก
ฮะ
ยังบ่เคยเห็น
ยังบ่เคยเห็นเงินตื้อเนาะ
โดย
เป็นได้เงินตื้อเนาะ
จักได้
โอ้ย แต่ชาตินี้ทั้งชาติก็จักสิหาเงินตื้อได้อยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮ้ย
โอ้ยหยอกสิได้บ่ตื้อ
โดย
บ่เห็นข่าวเขาเจ้าถือได้รางวัลที่หนึ่งตั้งเท่าไหร่ตื้อ
เออ เออ
10 กว่าตื้อนะ
ป้าโธ่มื้อนั้นพออยากโทรใช้ลูกนั่น
ว่าความฝันอยู่พังอยู่ฝันอยู่บ่มื้อนี้
พันยันมันบ่ขี้มื้อนั้นทึกมื้อนั้น
มื้อใด
อัน ออกวันซื่อนี่ในเด็กป่าฮะ บัดนี้หมูมาเข้าในนี่ในวงนี่แล้วพอไล่ออกหมูฮะ
เออ อืม
หมูใหญ่หมูแล้วฆ่าป้าปลาขาวฮะ
อืม เออ
ตัวเอาแล้วว่าหมูเป็นหลักเป็นป่าบ่าวแซ่นแล้วว่าแล้วขอว่าสิโทรหาเจ้ามันฝัน
โอ
ขอยันมันคิดยัน้เจ้าหาเขายา แล้วเล็กป่านี่ออกมื้อนั้น
ตึกปลาก็ออกดีเนาะ
มื้อนี้ผ่านมาสิประตู
มื้อนี้มันบ่ได้พัน
บ่ได้จำบาดนี่เนาะ
โอ้ยว่าหลายได้ว่า
กับนมเลยน่ะลูกซื้อมาต้อนน่ะ
โดย
บ่ได้มีหยังได้บ่ตู้ไอ้มามื้อนี้น่ะมานั่นได้
ขอบใจหลาย
มาเอานี่มาให้ได้
โดยโดย
ตั้งใจเอาใบนี่มาให้ทางบ่ตู้น่ะพี่น้องครับ
โดย
ซื้อนมมาต้อนเนาะ
กินไข่ฮะก็
แพ็คนึง
หมดวานนี้ไข่ก็
โอ
ที่นั่นขอบใจแล้ว
้ สิเบิดแล้วไข่ที่ว่าบ่ซั่นซื้อมาบ่น่ะ
โดยหมดวานนี้
เออไข่บ่ได้ซื้อมาแล้วไข่เนาะ
แล้วขอบใจแล้ว ขอบใจสั่งเอื้อยเพชรเพิ่นก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งแม่เพชรก็ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
แม่เพชรเด้อ
พ่อก็บ่ได้ลืมบุญคุณแล้วให้เพื่อนชายก็ได้ย้อนเจ้านี่แหละ
เออเด้อ
พ่อก็อยู่ที่ก็ให้ ยังคิดหาอันเอื้ออยู่เพิ่นก็ให้มีความสุขไปเรือตรงใต้ก็ให้มีความสุขสบายดีเด้อตลอดปลอดภัยความเจ็บให้ได้ความไข้ให้มี หลับ นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเด้อ ท่านพ่อสามีให้เจ้ารวยให้ถึก เลขรัฐบาลอีกเด้อจะสการเด้อบ่าวแสนคือกันเด้อโดย
หลายๆตื้อแล้วเนาะ อยากถืออยู่นี่
เออ
เขาถือรางวัลที่หนึ่งนี่
โอ้
หลายๆตื้อนี่จักสิเฮ็ดหยังได้ให้เนาะ
จักพอมันจะยัง
เอารถบ่มอไซค์บ่
มอเตอร์ไซค์กับเพื่อนก็ยาแล้ว
ขี่ไปจ้มอไซค์นี่
เป็นเนาะ
เรือปูกะโลให้เนาะ
โดยกับทับกันแต่โลนี่พอ
เออคันได้บ่ถือแล้วบ่ถือก็โอ้ไปได้เนาะ
โดย
บ่ว่ากันเนาะ
เออ บ่แรงนี่ได้บ่บ่แรงนี่ได้
<laughs> จะถูกเด้อจะให้บ่าวแสนถึงดีเด้อจะ
เออ
พอได้ตั้งโลครับ
แท็กซี่หาตื้อนี่เนาะ
เออ
อะไรสิหาตื้อนี่โอ้คักแหละ
โดย
มันหาซื้อบ่ได้ก็มีแต่เงินในกระเป๋าของเบิดน่ะ เอาไว้แบบนี้เนาะ
ว่าแล้วบ่ใช่พอจักรยานก็พอแล้วพอก็ จักรยานตัวก็ขี่นั่นแหละตลอดไปเล็กน้อยก็ขี่ไปจอบหน้านี่เลย
อ่า
โอ้ยว่า
บรรยากาศก็เงียบเนาะ
โดย เขาก็ เบ่งมาเลยเป็นอันนั้นอะไรม่านมาเลยเขาก็
อืม มาเบิดแล้ว
อันนี้ก็พอก็ขี่ไปตัดไม้ตอกให้เขาไปแล้ว
อืมเลยตอบ
พุ่นอยู่พุ่นทงหนึ่งอยู่พุ่นทงหนึ่งเลยเให้นำร้านผู้ไปนำประตูไป
บ่
กดตาหันเด้
อ่า
ตาสางนะ
เบิ่งเบิ่งเด้อ มันตั้งไว้ก็ได้ว่าสิเด้ตั้งไว้ก็ได้เออ
เนี่ย
อืม
พอตัดผม ให้ ผมงอกล่ะผมพอว่าสิย้อม มันขี้ลายผม
อ่า โอ้เนาะ
ย้อมดำ
ได้แล้วนี่บ่เป็นหยังดอกเนาะ มันสิเป็นรอได้นี่กะ อืม
ใช้หมวกนั้นแล้วพอใช้เลยหมวกอันยังเขาเห็น
อืม
อายเขา
โอ้ยสิอายไปหยังเราต้องยอมรับแหละเนาะเออลูกเองก็จะว่าบ่มีบ่มีกันได้เต็มอยู่นี่น่ะ
โอ้ นี่ก็คือนะ
เต็มอยู่
มันก็คือวัยรุ่นนะ
คือวัยรุ่นจังผมงอกเต็มหัวคือกันนั่นนี่กะ ผมงอกเต็มคือกันนั่น
ชื่อไม้มันแต่คือกันเนาะ
ฮะ ฮะ
บ่คือกันเนาะ
เอ้ยก็คือกันแหล้ว ซื้อใหม่แหล้วใส่แว่น ใส่มันเหลื่อมตาเนาะ
พอใส่ก็ครึ่งก็พอใส่แล้วใส่ก็จนตกออกแต่ตาเลยก็คือ
ฮะ คืนก็ใส่บ่อะไรกะ
โดนอนเลย ก็ค่อยใส่แหละ
คืนก็ใส่แหละเนาะ
ประกันพื้นที่เขาก็ตายสองคนในบ้านนี่
บ่
พอประกันตัวนั้น ประกันตัวนี้แหละ
อืม
สองศพเลย อ๋อโซ่ว่าคนเฒ่าแล้วเราก็โซ่นะ
ส่งการแล้ว
โดย เวทแล้ว
อืม
มันว่าเพิ่นว่าอันนั้นเขาสู่ความเรากินบ่มีเงินกินทานเพื่อน
อืมอืม
ราคาที่เขาแล้ว
เอาว่าขายตุข้าวอยู่ไร่นวลดูเท่าไหร่จ้ะ
ขาย ที่เขาก็หน่วยนึง50 60เพิ่นเข้ามาอีก
อื
คนบ้านเอง
50 คะแนนว่าถ้านั่นเนาะ หาไม้หาทันเนาะ
มันก็เอาวายแหละ
วายข้างแน่บ่
เอาวายไปกองไว้คันเฮาที่เขาเริ่มนึงมานี่ ได้วายสองมาแล้วได้ตุผัดนะ เฮาสานไว้สานไว้แล้วที่เขานี่ ก่อไว้ก่อไว้มื้อหนึ่งซ้ำนี่หันมื้อหนึ่ง5-6หน่วยพอสาน สานละละอะไร
อืม ถ้าสานไว้สานไว้แล้วมาเฮาก็เฮ็ดกระตู้มันเนาะ
โดย
โอ้โดนใช้ก็ใช้เวลาเติบอยู่
เลยใช้เวลาแล้วเลยตอบแล้ว
แต่พอแล้วก็เฮ็ดอยู่พี่น้องเนาะแต่พอแล้ว สานคือกัน
เขาก็มาสั่งกระตาแล้วโอ้พอการเฮ็ดกระตาว่าจะมาเฮ็ดที่เขาดีกว่าว่า
อืมที่เข้ากับกระตาได้ง่ายกว่ากัน
แต่ว่ากระตาง่ายแต่ว่า มันพยายามเฮาเล่ามันยาวหั่น
มันไม้ยาวอ่ะ
มันยาว ของเฮาเรามันตอกเฮาสานนั่นเด้มันยาวตัวนี้มันยังคันเฮาได้นะเฮาเฮ็ดตัวนี้มันสบาย
อ๋อ
มื้อนึง7-8หน่วยได้พอเฮ็ดคันซ้ำนี้คันแบบว่าเฮาเล่าเอาไว้เล่าไว้เล่าไว้แล้วเฮาก่อไว้มีแต่เฮาจอดไว้จอดไว้แล้ว
อืมๆ
เฮามาสานได้
อืม
เพราะว่าทางลาวทางสานเฮ็ดหันมือละหน่วย มือละหน่วยได้พอเฮ็ด
อืมๆ
หันสานละล่าหันได้มือหนึ่ง5-6หน่วยได้เจ็ดหน่วย
เอาจ้ะ
เฮ็ดจังนี้แหล้ว
จั่งซั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็
โดย
จักว่าจั่งใดมีแต่ ส่ำนั้นได้แต่ว่าเรามามื้อนี้ก็ บ่มีหยังมีแต่มา นี่แหละเอาเจี้ยนี้ไว้เด้อประตูเด้อ
โดยโดย
ไว้ดีเด้อให้นายบ้านไปนำเด้อ
โดย
ก็เอาเจี้ยนี้มาให้ไม้เบิดแล้วไม้น่ะ
ไม่หันหมดแล้วพอเข้ามาได้มากเอาก็ได้
โอ้ม้างเอาอะไรกันเนาะเอาไปเฮ็ดหยังน่ะ
ไอ้เฮ็ดเถียงนาเถียงนาเฮ็ดนาใหม่นั่นเด้
เออ เออ
แล้วก็เสายังเสา สองเสาได้
แต่ว่าไอ้แป้นที่ว่าเราซื้อมาเทคานน่ะบ่มีแล้วเนาะ
บ่มีแล้ว มาเอาตัวนี้ไปยังอัน ตุเฮือนไผฮะ
โอ้ย <laughs> ก็เลยบ้างมันเนาะโอ้ยถามเบิ่งซื่อๆบ่มีหยังดอก
ได้ ยัง
แต่คิดว่าไม้ตัวที่ว่าเราเทคานน่ะมันมีแล้วก็ว่าสิเอาไปเฮ็ดเรือน
ของหน้าตัวนั้นเฮ็ดเสาใหม่เด้
เพราะว่าเรือนอีกหลังหนึ่งนี่กำลังเฮ็ดเรือนอีกหลังหนึ่งแต่บัดนี้ มันบ่มีไม้เทคานเทหยังจั่งซี้นะ เลยว่าสิ ทางแม่เพิ่นบอกว่าให้มาเอา
โอ้ยเขาเจ้าตัวก่อนบ่ให้แล้ว
นะ ก็อย่าแหล้วเนาะก็คือว่าแหละมัน ไม้ที่ว่ามันเป็นสิ่งของที่ว่าเราปะไว้เรือนชานของประตูเนาะเรามันก็เสร็จสิ้นแล้วแล้วซี้หั้นนะเนาะ
แต่ว่า
บางเทื่อก็
เพิ่นพาเฮ็ดนา
เอาไปนำใช้นำแบบใดก็แล้วแต่ประตูหั้นแหล้วเนาะแนวก็ส่ำว่าซื้อมาปะให้ประตูเลยเดะ
โดย ของว่านาตัวนั้นกำลังเฮ็ดนาแล้วบ่มีเที่ยงเลย
<laughs> เออ เออ
เลยพอว่าอยู่ได้ลูก บ่มีอันใหม่ว่าเอาไม้ตัวนี้เฮ็ดว่าสังกะสีแหละ
อืม
เอาไป เฮ็ด ได้พอก็เฮ็ดนั่นแหละ
เพิ่นสามารถกับสิเอาเงินนี่แหละให้พอได้ กินซื้อน้ำซื้อในกินเอาไว้ที่ให้ถงให้ไทยไว้เด้อ
โดย
อ่า
เงินลูกทำงานก็พอดีใช้ค่าไฟ
อ่า ฮะ
ใช้ค่าไฟเหมือนกัน
เสียกับไผเลยแท้
ค่าไฟชุดก่อนนั่นแหละบ่อันนี้หมดแล้วพอใช้หมดแล้ว
เออ เนาะ เออ ไม่ว่ากันไม่ว่าเสียกับไผก็ได้
ขอบใจเด้อ
ไปเสียลือได้กับไผก็ได้
บ่ เสียแล้ว
เออ เอาไว้เงินลูกหรอกเงินแม่เพชรนั่นแหละ
โดย
เออ
ขอขอบใจเด้อเอ้ยขอบใจเด้อที่
ขอบขอบใจเพิ่น โดย
เจ้าให้คอยผ่านมาก็ยังก็ย้อนเจ้าเลยเอ้ยบริษัทบุญคุณเจ้าพอว่าอะไรแบบผิดประการใดขอโทษขออภัยเด้อหลายๆแหละเห็นแล้วประตูก็นับสักชิบเป็นเรา เท่าชื่อคือว่าไงพอกินข้าวเช้าพอละปี
<laughs>
ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆ
โด
ให้เจ้าอยู่ดีมีแรง
ยโดย
ให้ความจุให้ได้ความขายใหญ่มือ ให้ที่เหนือถึงใจให้ตลอดปลอดภัยให้ จะคิดสิ่งใดให้จะได้สิ่งนั้นเด้อจะถูกประการเด้อ
โดยโดย เอา เข้ายังอยู่บ่เข้าอะยังอยู่เนาะ
ยังอยู่
เออเอาไปแล้วประตูทางดูเองก็บ่มีหยังคือบ่แซนบอกกันแหล้วมาเอานี่มาให้คันว่า
ยังสิกิน โดยโดย โดยโดย โดย
บ่เอานี่มาให้ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ
โดยโดย
ตอนแรกก็ว่าสิไปทางบ้านบ่สวนเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยทางก็เพิ่นก็กำลังเฮ็ดกำลังสร้างเนาะทางนั้นก็ได้เราก็เลยมาทางนี้ก่อนมื้อนี้ก็
โดย
อ่า
ไปทางนี้ไปบ่รอดรอด รอดบ่
บ่ได้แล้วมันทางยาก มานี่ใครแน่ พี่น้องเอ้ยเมียได้กินข้าวแลง
กินข้าวกับอันลูกกบเช้านี่
อื
หมด
ม โอเคโอเคประตูเนาะ
โดยโดย
โดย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 ไปซะพี่น้องเนาะขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ไป แล้วมะพร้าวกับพอมูลขึ้นแล้วมะพร้าว
สบายดี พี่น้องเอ้ยโดย